อำเภอจัตุรัส น้อมนำพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ส่งเสริมการปลูกผักสวนครัวทุกครัวเรือน ทำให้เกิดการลดรายจ่าย นอกจากครัวเรือนมีความมั่นคงทางด้านอาหาร และยังเกิดการแบ่งปัน ในรูปของศูนย์แบ่งปันธนาคารเมล็ดพันธุ์พืช รวมถึงบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน วันนี้จะนำทุกท่านมาสัมผัสการแบ่งปันในรูปของทางนี้มีผลผู้คนรักกัน พื้นที่บ้านโนนพยอม ตำบลบ้านขาม อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ ซึ่งมีนายอำเภอจัตุรัส ส่วนราชการ ภาคีเครือข่าย ปลูกต้นไม้ในระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตร โดยหลังจากปลูกได้มีการดูแลรักษาโดยคนในชุมชนร่วมกัน โดยเฉพาะฤดูแล้งที่ผ่านมา ชุมชนดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษ ต่อมาคาดว่าอีกหนึ่งปีข้างหน้า ถนนเส้นนี้จะเป็นถนนกินได้ ทำให้คนในชุมชนได้เกิดการแบ่งปัน รู้สึกเป็นเจ้าของ เกิดความรักความสามัคคีในรูปแบบของทางนี้มีผลผู้คนรักกัน